สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างเจี๊ยบถึงตอนนี้นาทีนี้ความมั่นใจของคุณเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ก็ มั่นใจทุกอย่างแล้วครับมันทั้งน้ำหนักแล้วก็เรื่องค่าน้ำ
อือฮึ อือฮึ
ครับ แล้วก็ วิธีการชก
อืม
แล้วก็ร่างกายเราเต็มพร้อมเกินร้อยครับผม
อืมฟังน้ำเสียงคุณมั่นใจมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเอาเรื่องน้ำหนักก่อนเลยเป็นไงน้ำหนัก
โหน้ำหนักรอบนี้ก็ เทสผ่านแล้วครับ
อือฮึ
ผ่านทั้งฉี่แล้วก็ทั้งน้ำหนักเลยครับ
อย่าง
ขาดครับวันนี้
เอาขาดด้วย
ครับ
125ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
ตอนนี้124ครับผม
124ก็คือต่ำกว่า
ครับ ใช่ครับ
พิกัดที่ชกปอนด์หนึ่งด้วย
ครับ
แล้วค่าน้ำเป็นไงเท่าที่เช็คมาดู
ค่าน้ำก็ผ่านครับ2 2 2 2ครับผม
อ๋อ
2 2.5ก็คือไม่ผ่าน ของเรา 2.2ครับ
อ๋อ คือเรียกว่าถ้าเกิดนาทีนี้วินาทีนี้นะชั่งน้ำหนักปุ๊บคุณผ่านเลย
ชกได้เลย
ว่า <laughs> ชกได้เลย ชกได้เลย
<laughs> ครับ
และในเรื่องของ แผนการชกวิธีการชกเป็นไง
ครับ วิธีการชกก็ รอบนี้ก็มารัดกุมครับ เราจะ ชกวิธีเดิมไม่ได้ละ เราจะบวกอย่างเดียวไม่ได้ละ เพราะว่าคู่ชกเขาก็หนัก มีลูกหนัก แล้วก็ คือแข็งแรงด้วย ตัวใหญ่กว่าเรา เวท น้ำหนักเป็นเวทของเขา ครับ ก็ชกรัดกุมมากขึ้น ป้องกันตัวเองมากขึ้นครับผม
คือเทียบมองว่า125ปอนด์นี่เขาเต็มเวทกว่าเรา
ใช่ครับ
อืมส่วนสูงอ่ะคุณกับเขา
เขาก็สูงกว่า <laughs> เห็นว่าสูงกว่า8เซนว่างั้นครับ
เยอะไหม
14
14
โอ้เป็นสิบเลยเหรอ
<laughs> โอ้โห ครับ
โอ้เป็นสิบเลย
ใช่
คุณเคยเจอคู่ต่อสู้ที่มันแบบ ส่วนสูง แตกต่างขนาดนี้ไหมหรือเปล่า มั่งหรือเปล่าเคยเจอ
ก็ เจออยู่บ่อยครั้งครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยได้สูงกว่าใคร ก็มีเหนือเพชรคนเดียวนั่นแหละ <laughs> ที่ชกมา10กว่าปีก็มี เหนือเพชรคนเดียวที่ได้เปรียบเขา นอกนั้นก็ ตัวเล็กกว่าเขาหมด
ฉะนั้นคุณชินแล้ว
ครับ
แล้วแตกต่างขนาด14เซนเนี่ยคุณยังชินอยู่ไหม
มันก็เป็นเรื่องปกติครับ ผมว่ามันน่าจะง่ายกว่าในการชก เพราะว่าเรา มันมีช่องว่างเยอะ ในสำหรับตัวมวยหมัดนะครับ
อืม นอกจากหมัดแล้วคุณเตรียมอะไรไป
มีศอกเป็นพิเศษครับผม รอบนี้ก็คิดว่าน่าจะปิดเกม ใน ศอกได้ครับผม
อืมก็คือเตรียมของหนักเลย
มั่นใจมาก
หมัดศอก
มั่นใจหมัดศอกเราก็มีลูกถีบเพิ่มเตะ อะไรเงี้ยครับ
เหมือนเราได้ยินมาว่าคู่ต่อสู้ของเราเหมือนให้สัมภาษณ์กับทางสื่อนะ
ครับ
เขาจะน็อกเรา
ครับผม
ได้ยินแล้วเป็นไง
ก็ มันก็ ดีเลยครับ เพราะว่าเราก็จะได้บวกกันเลย <laughs> ใครไวก็ คนนั้นก็เกิดครับ แต่เราก็มั่นใจในความไวของตัวเองเหมือนกัน ครับ
อืม
เรื่องความหนักเราก็คิดว่า เขาน่าจะดีกว่า แต่ความไวความแม่น เราก็ไม่แพ้ใครครับผม
มาพูดถึงรูปร่างครับทองพูนก็
ครับ
อย่างที่ทราบดีว่าเราเป็นรองค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน 14 เซนแล้วก็
ครับ
พูดถึงน้ำหนักของเขาอะไฟต์ก่อนเนี่ยที่เขาต่อยก็คือรู้สึกว่าจะต่อยพิกัดน้ำหนัก 137.5 ก็คือลดลงมา 10 กว่าปอนด์ในไฟต์นี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
จนเราคิดว่าในการลดน้ำหนักของคู่ชกที่ลดเยอะแบบเนี้ยมันจะเป็นผลดีต่อเราไหมฮะหรือว่าเขาแบบ เหนื่อยไหมอะไรไหม
คือคิดว่ามันจะเป็นผลดีกับเราเยอะเลยครับเพราะว่าเขาน่าจะทำยากเหนื่อยน่าจะเหนื่อยพอสมควรแล้วก็บรรยากาศประเทศไทยเราด้วยอะไรเงี้ยร้อนหนักมากซึ่งเขาก็ อยู่ประเทศเขามันก็ต่างกันสภาพอากาศเป็นผลเยอะ ครับผม
อืม
แล้วก็การลดน้ำหนักมีส่วนเยอะเลยในการชกมวย
อืม ก็นอกจากในเรื่องของตัวน้ำหนักนะที่เราอาจจะแบบได้เปรียบในเรื่องของเราก็กินอิ่มนอนหลับสบายๆไม่ได้ทำเยอะไม่ได้บีบเยอะ
ครับผม
แล้วเรื่องของอายุของเขาด้วยเขารู้สึกว่าเจฟน่าจะน้อยกว่าเขาประมาณสัก8 ปี
ใช่ครับ
ตรงนี้โดยส่วนตัวคิดว่าเราได้เปรียบนะฮะในส่วนตัวน้ำหนักที่เราน้อยกว่าอ่อนกว่าแบบนี้
เราก็คิดว่าเราได้เปรียบเรื่องเนี่ยการยืนระยะ ของอายุของเราน่าจะดีกว่าเขา แต่พูดถึงประสบการณ์อะไรงี้ความทนทานเขาก็ อ่านอายุเยอะมันก็ได้เปรียบอยู่เหมือนกันครับ
อืม
ก็มีส่วนได้เสียกันครับผม
แล้วเรื่องของน้ำหนักของตัวทองพูนเองครับรู้สึกว่าเราจะต่อยในเวทเนี้ยเขาพอเข้ามาวันใหญ่จะต่อยประมาณ120
ครับ
125คือ
ครับ
ในการยืนระยะของทองพูนยังคิดว่าจะต่อยในพิกัดนี้ต่อไปเรื่อยๆไหมหรือว่าในอนาคตจะลดลงมากว่าเดิมครับ
ก็คือ120ถึง125ต่อยได้หมดครับผมคือตั้งใจไว้แล้วว่าเรา พร้อมสู้ทุกตัวครับผมยกเว้นพระจันทร์ฉายคนเดียว
ก็เป็นเพื่อนร่วมค่ายนะครับ
<laughs> ครับ
แล้วมี plan ไหมครับในอนาคตที่จะแบบพลิกไปต่อยในกติกาคิกบ็อกซิ่งด้วยอะไร
คือตอนนี้มุ่งเป้าไปที่มวยไทยก่อนครับก็อนาคตว่ากันครับผม คือตั้งใจไว้ว่าอยากเป็นแชมป์โลกให้ได้คือทำฟอร์มตัวเองไปเรื่อยๆสั่งสมประสบการณ์ตัวเองไปเรื่อยๆ จนถึงแชมป์โลกให้ได้ครับผมแล้วค่อยว่ากันข้างหน้าครับตั้งไปทีละเป้าครับผม
อืมแล้วที่ผ่านมาเคยต่อยมาบ้างไหมฮะในกติกาคิกบ็อกซิ่ง
คิกบ็อกซิ่งยังไม่เคยเลยครับยังไม่เคยก็เป็นเรื่องยากอยู่พอสมควรเพราะเราก็มีหมัดมีศอกอยู่บ่อยครั้ง
อืม
ก็เผลอๆก็อาจจะไปศอกได้ <laughs>
อืม อยากจะทราบความรู้สึกของทองพูนที่แฟนๆชาวเน็ตพอเราบอกว่าอาจจะจบไม่ครบยกอะไรแบบนี้ก็มีบางคนก็อาจจะแบบให้กำลังใจ
ครับ
บางคนก็อาจจะแบบมองในทำนองที่อาจจะแบบเราแบบ
อืม
ไปพูดที่แบบมั่นใจเกินไปหรือเปล่าในส่วนตัวของทองพูนมีทัศนคติหรือมีความคิดเห็นกับแฟนๆในโซเชียลแบบนี้ยังไงบ้าง
ครับ ครับ คือเป็นเรื่องปกติเลยครับเรื่องคอมเมนต์เรื่อง social ก็มีคนรักคนเกลียดเป็นเรื่องธรรมดาครับผม อยู่ที่ว่าเราจะเอาความคิดเหล่านั้นมาปฏิบัติกับตัวเองยังไงครับผมก็เป็นขอบคุณทุกกำลังใจที่เชียร์ครับผมแล้วก็ส่วนคอมเมนต์ลบๆก็ขอบคุณเหมือนกันเพราะว่าเขาช่วยเตือนสติเราครับผมทำให้เราอยากพัฒนาตัวเองมากขึ้นครับ
จะว่าไปในส่วนของตัวคอมเมนต์ต่างๆ มันก็เหมือนกับเป็นแรงผลักดัน
ใช่ครับ
ให้กับเราเหมือนกันที่จะเหมือนกับนำมาเป็นแรงที่จะฮึดสู้ในการต่อย
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นแรงผลักดันให้ตัวเองครับทำให้เรา มีความพยายาม มากขึ้นกว่าเดิมครับ พัฒนาตัวเองมากขึ้นครับ
ครับโดยส่วนตัวพี่ๆแล้วสื่อเองก็จะเห็นว่าไฟต์เนี้ยทองพูนดูเขาเรียกว่า fresh แล้วก็สดชื่นกว่าไฟต์ที่มันผ่านมานะฮะอาจจะด้วยที่ว่าในเรื่องของการทำน้ำหนัก
ครับผม
แล้วก็ค่าน้ำต่างๆที่เข้ามาต่อยในวันนี้ก็น่าจะเป็นไฟต์ที่3ละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุ้นชินกับการทำน้ำหนักในส่วนตัวรายการ ONE ใหญ่แล้วหรือยัง
ก็สบายๆแล้วก็รู้วิธีการ ลดน้ำหนักที่ถูกต้องแล้วครับ ก็ลดได้หมด 120 ถึง 125 ได้หมดครับผม
แล้วมีเล็งไหมครับในอนาคตคู่ชกใน step ต่อไปอยากจะแบบ ต่อยกับใครอะไรไงในการตั้งเป้าในอนาคตครับ
คือตั้งเป้าไว้ว่าก็ คือตอนนี้ชกได้หมดทุกคนครับ คือชกเป็นไฟท์ๆใคร คือประกบใครมาเราก็ชกหมด คือ สำคัญหลักก็คือความเป็นมืออาชีพครับผม แค่นั้นคือโฟกัสตรงนี้คือเราต้องเป็นมืออาชีพ จะชกใครก็ชกครับ
โอเคนะครับก็ สุดท้ายแล้วครับทองพูนครับฝากเชิญชวนแฟนๆครับมาช่วยชมช่วยเชียร์ครับเช้าวันเสาร์นี้แหละครับผม
ครับ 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 ก็ฝากเชิญชวน พี่ๆ FC ด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยครับ ช่วยดู ทางช่อง 7 HD ครับผม แล้วก็มี ทางเพจ Facebook One Championship ครับผม เป็น One Fight Night 22 ครับ ก็ถ่ายทอดสดในเวลา 10 โมงเช้าครับผม
ก็หวังว่าเช้าวันเสาร์นี้นะครับจะได้เห็นทองพูนในเวอร์ชั่นที่ดุเดือดแล้วก็ได้โบนัสด้วยนะฮะยังไงก็ขอให้พรให้โชคดีครับผมน้องชายครับ
ครับ ครับ ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณเจี๊ยบมากครับ
ขอบคุณครับ